ครับสวัสดีครับผู้ติดตามและผู้ชมทุกท่านนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยครูกรก็พาไปดูเรื่องของการทำซุ้มผักนะครับระบบรดน้ำอัตโนมัติใช้งบประมาณ นะ300 บาทนะครับซึ่ง ได้ค้างไว้ว่าถ้ามีโอกาสก็จะเอาเรื่องของรายละเอียดของอุปกรณ์ในการตั้งระบบรดน้ำอัตโนมัติเนี่ยนะครับมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมแล้วก็เผื่อใครที่สนใจนะครับก็สามารถนำเอาไปใช้งานได้นะครับแล้วก็ไปต่อวงจรตามที่ผมจะแนะนำในวันนี้นะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่าต่ออย่างไรนะครับขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์ก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับตอนนี้อาจจะมีตัวที่แตกต่างมาจากคลิปครั้งที่แล้วนะครับในเรื่องของการนำเสนอซุ้มผักนะครับวันนี้เราก็จะเอาอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำระบบรดน้ำอัตโนมัติเนี่ยนะครับมานำเสนอของท่านเนี่ยนะครับมานำเสนอให้ท่านดูเนี่ยก็จะมีอยู่ด้วยกัน3ตัวด้วยกันครับวันนี้ครับก็จะมีในส่วนของ ตัวตั้งเวลา timer นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวควบคุมเวลาในการรดน้ำนั่นเองนะครับซึ่งในตัวอุปกรณ์นะครับด้านหน้าก็จะมีหน้าปัดบอกเวลาแล้วก็สถานะต่างๆนะครับมีปุ่มต่างๆที่ใช้ในการตั้งค่านะครับเพื่อให้มันสามารถทำงานตามที่เราต้องการได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในรายละเอียดนะครับว่า ในการทำการตั้งค่าของตัว timer เนี่ยนะครับเขาจะมีวิธีการอย่างไรถ้าดูแล้ว ท่านไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะครับก็สามารถหาดูเพิ่มเติมได้จาก YouTube ทั่วไปผมดูก็จะมีคนรีวิวอยู่หลายๆคนเหมือนกันนะครับ สำหรับตัว timer ซึ่ง ผมขออนุญาตพลิกด้านหลังดูนะครับ ในด้านหลังเนี่ยเขาจะมีข้อต่ออยู่ทั้งหมด4ขั้วด้วยกันนะครับก็จะมีในส่วนของตัว power นะครับแล้วก็ในส่วนของที่เป็นตัวสวิตช์นั่นหมายความว่า ตัวที่เป็น2ขาที่เป็น power เนี่ยก็คือเราเอาไฟเข้าไปเลี้ยงเขานั่นเองนะครับก็จะเป็นไฟ AC ก็ได้นะครับแล้วเป็นไฟ DC ก็ได้แต่ว่าที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นไฟ DC ขนาด 12 โวลต์นะครับก็จะเลือกเอาขาหนึ่งก็จะเป็นขั้วแดงก็เป็นขั้วบวกนะครับสีดำก็จะเป็นขั้วลบเป็นไฟเลี้ยงเขาเพื่อให้เราสามารถ ตั้งค่าต่างๆด้านหน้าได้นั่นเองนะครับ ในส่วนขา output เนี่ยก็จะเป็นสวิตช์ตัวหนึ่งหมายความว่าเมื่อมันทำงานเนี่ยนะครับเขาก็จะต่อสวิตช์นะครับสองขาเนี่ยต่อด้วยกันซึ่งเราก็จะไป control อุปกรณ์ที่เราต้องการได้นั่นเองนะครับบางครั้งเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเอาไปตั้งกับระบบรดน้ำนะครับเพียงแต่ว่าโจทย์ของผมเนี่ยคือผมตั้งระบบรดน้ำนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเขาตั้งอย่างไรนะครับอันนี้แนะนำอุปกรณ์ก่อน กับในส่วนที่2นะครับส่วนที่2ก็คือ ตัว วาล์วน้ำไฟฟ้านะครับวันนี้เอา อีกตัวหนึ่งมาไม่ใช่ solenoid แบบคลิปครั้งที่แล้วนะครับจะเป็น ในส่วนของ ball valve นะครับ ball valve เนี่ยที่ผมเลือกใช้เนี่ยนะครับ จะมีขนาด4หุ่นนะครับก็คือขนาดท่อ PVC ประปาทั่วไปนะครับขนาด4หุ่นก็จะเป็นเกลียวในในลักษณะนี้นะครับ ซึ่ง ก็จะมีวงจรอยู่ข้างบนนะครับตัววาล์วก็อยู่ข้างล่างเป็นบอลวาล์วนะครับเดี๋ยวบอลวาล์วเป็นยังไงนะครับก็คือลักษณะเป็นลูกบอลนะครับเปิดปิดนั่นเองก็จะมีสายต่อให้2เส้นนะครับก็คือสีน้ำเงินกับสีเหลืองซึ่งผมทดสอบแล้วถ้าใครซื้อรุ่นนี้มาเนี่ยหรือรุ่นใกล้เคียงนะครับใกล้เคียงเนี่ยนะครับเขาจะมีสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะเป็นขั้วบวกนะครับสีเหลืองก็จะเป็นขั้วลบนั่นเองระบบก็จะใช้ไฟขนาด 12-24 โวลต์นะครับเพื่อให้ตัววาล์วทำงานนะครับ กับอีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของแบตเตอรี่ นะครับ แบตเตอรี่เนี่ยผมเคยพูดว่า สามารถใช้เป็นอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับครั้งที่แล้วผมใช้เป็นอะแดปเตอร์เก่าๆนะครับเอามาดัดแปลงเอาแต่ว่าในกรณีของเคสเนี้ยนะครับผมต้องการทำเป็นระบบโซลาร์เซลล์ด้วยเพราะฉะนั้นผมเลือกใช้เป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับซึ่งเป็นแบตเตอรี่ขนาด 12 โวลต์เช่นกันนะครับเพื่อมาทำไมต้องใช้ 12 โวลต์ก็เหมือนที่แจ้งนะครับตัวบอลวาล์วของเราเนี่ยมันใช้ขนาด 12-24 โวลต์นะครับก็เลยแหล่งพลังงานเขาก็ต้องอยู่ระหว่าง 12 โวลต์เช่นกันตอนนี้ผมเลือกใช้ 12 โวลต์ 8 แอมป์นะครับซึ่งตัวนี้ นะครับ ในอนาคตนะครับ ในการทำวงจรครั้งต่อไปเนี่ยผมก็จะเอาระบบเรื่องของโซลาร์เซลล์มาใช้นะครับระบบ charger นะครับก็จะเป็นการชาร์จไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เพื่อลงสู่แบตเตอรี่ให้มาเลี้ยงวงจรไม่ต้องใช้ไฟบ้านอีกต่อไปนะครับ ก็มาดูลักษณะของการทำงานของบอลวาล์วก่อนนะครับบอลวาล์วไฟฟ้าก่อนว่าทำไงเมื่อกี้ผมบอกว่า ของเขาเนี่ยจะมีสาย2เส้นนะครับก็คือสีน้ำเงินกับสีเหลืองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะลองต่ออุปกรณ์ดูนะครับว่าถ้าเขาทำงานแล้วเขาเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวสีเหลืองก็คือเดี๋ยวต่อตรงๆกับแบตเตอรี่เลยนะครับสีเหลืองก็จะเป็นขั้วลบใช่ไหมครับผมก็จะต่อขั้วลบในลักษณะอย่างนี้ นะครับต่อขั้วลบในลักษณะนี้ต่อไว้ก่อน นะครับเป็นขั้วลบนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะลอง test กันนะครับเนี่ยจุดนี้ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ดูลักษณะการทำงานของบอลวาล์วนะครับถ้าเราเอา ขั้วแบตต่อโดยตรงเลยนะครับ เขาก็จะเปิดบอลวาล์วแบบลักษณะนี้ครับ ก็จะมีการเปิดใช้เวลานิดนึงนะครับผมดูจับเวลาดูก็อยู่ประมาณ นะครับไม่เกิน10วินะครับอันนี้พอเสียงเขาเงียบไปนะก็คือวาล์วก็เปิดเต็มที่แหละน้ำก็จะไหลผ่านได้เลยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดไฟออกไปนะครับเขาก็จะ ปิดโดยอัตโนมัตินะครับนี่ลักษณะของบอลวาล์วมันมีข้อดีคือเขาจะปิดเปิด นะครับเปิดด้วยไฟปิดด้วยตัวเองนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้เขาก็จะปิดพอเสียงเงียบเขาก็จะ จบแล้วนะครับก็คือเขาปิดวาล์วสนิทนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เอาไปประยุกต์เป็นระบบเปิดปิด น้ำอัตโนมัติได้เลยนะครับซึ่งผมเลือกใช้เอาเพราะว่าจะมาทำที่โรงเรียนเป็นระบบ smart farm เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนนะครับก็สั่งซื้อมานะครับตัวนี้ นะครับก็น่าใช้นะครับอุปกรณ์ตัวนี้นี่คือ แนะนำอุปกรณ์นะครับแนะนำอุปกรณ์ให้ทุกท่านได้ทราบก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอด นะครับถอดออกก่อน นะครับอันนี้คือในส่วนของอุปกรณ์นะครับต่อไป แล้วเราจะต่อวงจรอย่างไรเอาอุปกรณ์3ตัวเนี่ยมาต่อด้วยกันอย่างไรนะครับเราก็ ออกแบบวงจรไว้ในลักษณะนี้นะครับ เราจะมีวงจรในลักษณะนี้นะครับ วงจรในลักษณะนี้นะครับก็จะมีในส่วนของ ตัว timer นะครับก็คือตัวนี้ นะครับ แล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ก็คือตัวนี้นะครับแบตเตอรี่แล้วก็ในส่วนของ ball valve นะครับก็คือตัวนี้นะครับผมเขียนเป็นวงจรง่ายๆให้ดูนะครับก็ timer มันมี4ขั้วก็ต่อลักษณะนี้ครับขั้วบวกก็แทนด้วยสีส้มไปนะครับสีส้มก็จะมีจุดหนึ่งที่จ้ำมาเพื่อเป็นตัว output ด้วยนะครับเพื่อเป็นไฟเลี้ยงแล้วก็ output ขาออกก็มาตัว ball valve ขั้วลบก็ต่อเข้าด้วยกันในการใช้สีน้ำตาลนะครับขั้วลบถึงกันหมดเลยนะครับอันนี้คือลักษณะการต่อนะครับในส่วนของ timer นะครับผมก็ต่อขึ้นมาใน ลักษณะนี้แล้วนะครับตามวงจรที่ผมเขียนไว้นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา นะครับแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับก็คือตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของ ball valve นะครับก็มีลักษณะอย่างนี้ครับ ทีนี้ เรา จะต่อวงจรกันก่อนนะครับจะต่อวงจรกันก่อนแล้วก็ในคลิปหน้านะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับก็จะพาไปดูในสถานที่จริงนะครับวันนี้ผมจะต่อเบื้องต้นให้ทุกท่านดูก่อนนะครับ เริ่มด้วยจากการนะครับไฟเลี้ยงนะครับสังเกตไหมครับผมใช้สีแดงนะครับสีแดงก็จะเป็นขั้วบวกนะครับสีแดงก็จะเป็นขั้วบวกในลักษณะนี้นะครับ ขั้วบวกนะครับในส่วนของ ขั้วลบก็ต่อตามปกตินะครับขั้วลบตามอันนี้ก็คือในส่วนของฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายส่วนของ timer ฝั่งขวานะครับตัวนี้ นะครับ output นะครับก็จะมาเข้าขั้วบวกก็คือเมื่อกี้เราบอกว่าเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมครับเราก็ต่อด้วยสีน้ำเงินอ่ะกรณีนี้เอาเป็น ต่อพันไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ดูการทำงานของเขานะครับดูว่า timer ก็จะควบคุมในส่วนของ ball valve ได้หรือไม่นะครับอ่ะขั้วสีเหลืองเลย1เส้นนะครับสีเหลืองก็จะต้องเอามาต่อเข้ากับ ขั้วลบนะครับขั้วลบเพราะเราบอกว่าขั้วลบถึงกันหมดนะครับวันตัวนี้ผมจะปอกนะครับแล้วผมก็จะต่อไว้ให้ นะครับ แบบนี้ครับ หลังจากนั้นก็ต่อสายยาวอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวการตั้งเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องละเอียดนิดนึงนะครับเดี๋ยวผม ขออนุญาตนำเสนอในคลิปหน้านะครับในคลิปหน้าก็เป็น EP 2 ไปสำหรับการต่อนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่สายเข้าไปตามหลักเนี่ยเราใช้เป็นหางปลาได้นะครับแต่วันนี้หาหางปลาไม่เจอ บทจะใช้ก็หาไม่เจอครับ นะพอเจอก็ไม่ได้ใช้แล้วอย่างเงี้ยครับ ก็ต่อเข้ากับ ในลักษณะของ นี่คือวงจรที่เราต่อเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ดูบอลวาล์วนะครับ ครับ อันนี้หลุดขออนุญาต ได้นะครับให้ดูตัวอย่างก่อน บอลวาล์วนะครับส่วนนี้เป็นตัว timer ซึ่ง timer เนี่ยนะครับเราสามารถสั่งแบบ manual ได้นะครับ เราก็จะสั่งแบบ manual ได้นะครับในตัวของเขานะครับ อันนี้ก่อนอื่นต้อง reset ก่อนนะครับขออนุญาต เคลียร์แล้วนะครับเพื่อให้เขาได้เซตตัวเอง อันนี้ผมกดแบบ manual นะครับเขาก็จะเปิดวาล์ว กรณีที่เราเห็นว่าวันไหนที่เราตั้งเวลาแล้วแดดมันร้อนไป อย่างเงี้ยครับก็เราลดเพิ่มจำนวนครั้งความถี่ในการลดแต่ละวันก็ เราก็มากดเป็น manual ได้เลยจากที่เราตั้งโปรแกรมไว้นะครับ เขาก็จะปิดครับ นะครับเขาก็จะปิดในลักษณะแสดงว่า timer เนี่ยเขาสามารถ control ball valve ได้แล้วนะครับ ball valve ได้แล้วนะ ในคลิปหน้า นะครับผมจะมาสอนในเรื่องของการตั้ง timer นะครับว่าเราจะตั้งอย่างไรวิธีการนะครับซึ่งไม่ยากนะครับไม่ยากก็ กดติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็ให้กำลังใจด้วยนะครับกับช่อง DIY by ครูกรนะครับสำหรับคลิปใน EP นี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ